สบายดีพี่น้อง มื้อนี้มาพบกับข้าพเจ้าอีกแล้ว ช่องแสงดาว Channel มื้อนี้มาเลาะโคกพี่น้องยิงกะปอม
นกยัง
มื้อนี้สิพากันมาโชว์ฝีมือพี่น้อง การยิงกะปอม ผู้ข้าบ่ได้ยิงดอก มาเป็นมือกล้อง เดี๋ยวสองคนนี่สิประชันกัน ยามนี้ถ้าไผได้กินก้อยกะปอมสุดยอดพี่น้อง ยามมะม่วงซอแซ่บหลาย ก้อยกะปอมใส่มะม่วงซอ พบเป้าหมายเพิ่นว่า
เอ๊ะ มันนอนโบดอยู่เนาะ ไม่เนาะ โอ้ย อย่าไปเข้าใกล้มัน มันโต
เมื่อยเด้
โอ้ แน่
โอ้ เพิ่นแม่น
โอ้ เขาก็แม่นคือกัน
แม่นนะครับ บ่เห็น ย่างเข้าไปคือถืกดีได๋ ไผสิฮู้นำผู้หญิงเนาะ เห็นอยู่บ่ล่ะ มันพุ่งไปบ่จัก นี่คือการยิงกะปอมพี่น้อง ฝีมือล้วนๆ กะปอมมันก็ลักษณะนี้เนาะ มันก็สิคล้ายกันกับแย้ แต่หากว่าแย้มันสิมีท้อง มันสิผ่าเจิดได้พี่น้อง แล้วก็ความไวมันก็ต่างกัน แย้มันสิไวกว่าเนาะ กะปอมก็สิประมาณนี้ ยามนี้เฮาไปก้อยแซ่บๆ ใส่หมากม่วงซอ เฮ็ดส้ม แซ่บหลายเด้อพี่น้อง มาเฮ็ดการเฮ็ดงานพี่น้อง นี่ นี่คืองานของแสงดาว ที่มาเฮ็ดกับทีมงาน คือเอาท่อลงพี่น้อง มาแล้วก็หาอยู่หากินพี่น้องเอ้ย มันลดค่าใช้จ่ายแน่ เฮาก็อันนั้น ลดค่าใช้จ่ายไปนำ นี่คือหน่วยพิเศษพี่น้อง ขี่รถพี่น้อง อันนั้นก็ยิงแหละพี่น้อง จักถืกบ่ถืก เป็นอันใด ไป ไปจ้อย <laughs> บ่ได้บ่ได้ รุ่นนี้บ่ได้
ไปฝึกมาใหม่แล้วนี่นะ
บ่บ่ไปเฮ็ดงามไม้โลดมึงทุนนะ เฮ็ดไม้โลดนาน บ่ถึก งามติๆนะ
แล้วปลานี้แล้วเข้าไป
ตามือแรงยังมาเฮียงโว้ย ไปไปมือมือมือ ก็ว่าสิมือเอามาไทยก็ได้ เมื่ออยากได้ส่งพร้อมได้นี่จังอยากเมื่อนำนะ อยากได้ส่งพร้อมผมมีส่งค่าสั่น เก็บเครื่องเต็มกระสอบผมมีส่งค่าสั่นจักโต
มีคนกระยา
เอ้อ ค่าสั่นสามสี่โตได้ตัวเดียว ตัวเดียวกับตัวหนุ่มมากครับ ยัง
มียุง
จะได้พักบ่ได้เลย
อ้าวบ่พักเถอะวะ สิไปเฮ็ดอยู่ไสอยู่พุ่นก็บ่ได้ไปจกให้ บ่อนใกล้น้ำก็ได้
ตั้งเอาโล่ง
เอาลงรถก็บ่แม่นหยังดีเนาะ คือเทซะ
เวลาก็เห็นตัวหนึ่ง
พยานทาง
เห็นสามพาดหนึ่งใช่
อันนี้พลาดเบิด
เบิด
กล้าแล้วที่มันคืน
เห็น มันสิไปใส่เด้มันก็นอนแถวนี้แหละกงไม้น้อยๆนี่แหละ มันมานอนกงไม้ใหญ่ดอกกระป๋องผ้าแดงเนี่ย
ปลอมบ่
เอาไม้ไปให้บังคอ
วิตามิน
อย่างจนขาลอย
นี่มันแดดแก่มันบ่
เออ ไปอีกตัวหนึงแล้ว
ว่าให้เขาไปยิงแต่เห็นมันก็คือ เขาว่าเขาเป็นหลักแรง โอ้หลักคนละพัง ไล่มันเขาโกนนะ ไล่ไปห้องอยู่บ้าน
กลับแล้วพี่น้องกลับแล้ว
แล่นไล่แล้วมันเขาโกน
ตอนนี้กำลังกลับ กลับคืนไปที่พัก
ยิงมาได้ก็ไม่ติดล้อ
ส่ำกัน ฝีมือไปนำกันได้พี่น้อง
เออไปแล้วจะไปเฮ็ดมัน
ยิงเอาพี่น้องหัวจนหมุน
ข้อยสิเอาจริงนะ ข้อยบ่เล่นแล้วบัดนี้
<laughs> แม่นบ่
บาทส้น
มาฮอดนี้แสงดาวก็สิได้จบคลิปแล้วพี่น้อง
รุดปูด
สิได้เมือแล้วลากล้อมาเพิ่นว่า
ไปไปไปเอาไม่ลด
อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราเด้อ ช่องแสงดาว Channel สบายดี